โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ ตอนมะละกอนะฮะให้ ลูกดก ต้นเตี้ยนะครับ อุปกรณ์เราจะมี ขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำนะครับ ถุง ถุงพลาสติก ขนาด ประมาณนี้ครับ สามคูณหก ถุงใสนะครับ ยาง รัดนะครับ ยาง แล้วก็มีดนะครับ คาราบาวแดงครับผม ใช้สำหรับกระตุ้นรากนะฮะ วิธีการนะครับ เราจะแช่ขุยมะพร้าว ไว้ก่อนหนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน ทีนี้อันนี้ผมแช่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเติม เครื่องดื่มคาราบาวแดงลงไปเลยนะครับ เติมลงไป แล้วก็ขยำ ขยำใส่กันเลย โอเคครับ เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็จะมากรอกนะครับ กรอกใส่ถุง นี่วิธีง่ายๆแต่ได้ผลนะครับ ผมทำมาแล้ว สองถึงสาม ปีลูกดกนะครับ ตั้งแต่พื้นดิน ยันยอดสุดท้ายนะครับ แล้วก็มัดด้วยยางนะฮะ เรากรอกให้เต็มถุงแล้วก็มัดด้วยยาง ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตสัก สองถุงแล้วกัน ครับผม ต่อไปนะครับ ที่การพับปากถุงก่อนนะฮะ เพื่อ กันไม่ให้น้ำมันไหลออก พับปากถุงแล้วก็หลัดเข้า โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรา ทำเป็นตัวอย่างแค่สองถุงพอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคครับผม จาก ที่เราได้กรอกถุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเลือกกิ่งกิ่งพันธุ์นะครับ ที่เราจะตอนนะครับ เอ่อผมเลือกต้นนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าต้นนี้จะมี แหนงที่ขึ้นมานะฮะแต่ก่อนนี่ต้นนี้จะดกมากครับ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์ฮอลแลนด์แต่ตอนนี้อายุมันน่าจะมาเกือบสามปีแล้ว ผม อยากได้กิ่งกิ่งพันธุ์ต้นนี้ เพราะว่าลูกมันสวยแล้วก็ ดกมาก แต่ตอนนี้ต้นมันแก่แล้ว ปกติจะทำสาวก็ได้แต่ผมเลือกจะตอนกิ่ง เพราะว่าเราจะย้ายเพราะว่าตอนนี้มันเริ่ม รอบรอบ รอบๆนี้ก็เริ่มเริ่มแบบ เป็นพื้นที่ร่ม พืชพันธุ์จะไม่สวยครับ ต้องย้ายออกไปที่แดดหน่อยนะฮะ ผมจะเลือกเอากิ่งนี้นะฮะ แรกผมจะทำวิธีการ ตกแต่งก่อนนะฮะ ได้เรียบร้อยแล้วครับ มาใกล้ๆครับ ผมจะเลือก ปาด ประมาณนี้นะครับ ตรงสีเขียวๆ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะฮะ จะปาดขึ้นไปแนว สี่สิบห้า องศา ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้มันจะติดตรงนี้นะฮะเอาด้านนี้ ทำการปาดเลยนะครับ จับกดเข้าไปเลย สี่สิบห้า องศานะครับ กล้องสองฮะขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ โยกดูแล้วให้มันขยับได้นิดนึงนะครับ ก็ถอดออก น่าจะเห็นแผล ตรงนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะใช้ถุงพลาสติก ยังไงยังแบบไหนก็ได้นะครับ ถุงพลาสติก สอดเข้าไปตามรูนี่ครับ รูที่เราปาดเมื่อกี้นะฮะเพื่อ ป้องกันไม่ให้ รอยแผลเชื่อมประสานกับแผลเดิมนะครับ ถ้า เราปล่อยทิ้งไว้อาจจะ เชื่อมประสานกับรอยแผลเดิมแล้วจะไม่ออกรากให้เรานะครับ เราจะกั้นไว้ก่อน แล้วก็ผมจะ ใช้ไม้ ขนาดเล็กๆนะครับเท่าไม้จิ้มฟันนะครับไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้นะครับ มา สอดเข้าไปตามรูนะครับเพื่อ เพิ่มช่องว่างให้ราก ที่เขาจะงอกออกมานะครับได้มีพื้นที่นะครับ สอดเข้าไปนะครับเริ่มจากข้างล่างเรางัดนะฮะจากข้างล่างแล้วก็ งัดแล้วก็ดันขึ้นไปเลยครับ พอเราใส่เสร็จ นะฮะก็สังเกตได้ว่าจะสังเกตได้ว่า จะมี พื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นมันจะยกขึ้นจากแผลเดิมนะครับ แล้วรากมันจะออก จากด้านบนนะครับฝั่งด้านบน แล้วก็ตรงริมๆนี้นะครับรากจะออก ออกมา มันจะสะดวกนะครับหากเราไม่ใช้ไม้ ตรงนี้ขัดไว้นะครับมันก็จะสนิทกับแผลเดิมนะครับรากก็จะออกยากนะครับ แล้วก็ ใช้ถุง ที่เราห่อมา เมื่อสักครู่นะครับ ปาดครึ่งนะครับ ปาดครึ่งเอาสุดเลยก็ได้นะฮะ ปาดครึ่ง แล้วก็เตรียม เชือกฟางใช่ไหมผมลืมบอกไป เชือกฟาง สองเส้นนะครับประมาณสองสองคืบนะครับ จะใช้สำหรับมัด แบะอย่างนี้นะฮะสังเกตว่าตัวนี้จะชุ่มน้ำอยู่เลยนะครับนี่สังเกตว่าจะหยดบีบแล้วยังหยดน้ำอยู่ได้เลย ไม่เป็นไรครับนี่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเดี๋ยวมันจะระเหยไปตามกาลเวลาของมัน ถ้าเราใส่น้อยมันจะแห้งเร็วเกินไปครับ เอาแบบเปียกๆนี่แหละผมชอบแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะฮะมันมันจะผมจะปล่อยให้ไม้โผล่ขึ้นมานิดนึงครับ ไม้จะโผล่ขึ้นมาเพื่อ ให้ ถุงนี้เสียบเข้าไปได้นะครับ เพื่อไม่ไม่ให้มันเลื่อนนะครับมันจะไม่ขยับจะช่วยการ ลดการขยับนะฮะรากจะเดินได้ดีนะฮะเสียบเข้าไป ปึ๊บนะฮะ สองฝั่งนะครับตรงนี้ก็เสียบเข้าไป โอเค ตอนนี้ ก็ได้นะครับ ก็จะทำการมัดนะครับโดยใช้เชือกฟางที่เราตัดไว้สองเส้นนะฮะ ผมจะมัดจากข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ มัดตายเลยนะครับ มันแน่นๆเลยครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับยิ่งแน่นยิ่งดีครับ มัดข้างบนนะครับ ตอนมัดน้ำจะไหลออกนี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรา ไม่ซีเรียสนะครับ มัดไปเลย แน่นนะครับ ตอนนี้แน่นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะรอประมาณยี่สิบวันนะฮะ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวัน หรือสามสิบวันแล้วแต่สถานที่แล้วก็ภูมิอากาศนะครับ แล้วรากก็จะขึ้นมาเต็มตรงนี้นะครับ ส- สำคัญคือเราต้องเลือกต้นพันธุ์ ที่เป็นตัว ตัวที่เราต้องการคือเพศกระเทยเพศเมียนะฮะ สองเพศนี้ครับ ห้ามไปตอนกิ่งตัวผู้นะครับ ถึงตอนมาก็ไม่เป็นลูกนะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เราจะรอให้มันออกรากนะครับ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าที่ตอนมาประมาณ ยี่สิบห้าวันเนี่ย มันจะออกราก ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวตามมาทางนี้ครับ อันนี้ผมตอนไว้ประมาณ ยี่สิบห้าวันครับผม ตัวนี้เป็น นี่นะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ผมตอนไว้นะฮะ โอเค สังเกต สังเกตได้ว่าตอนนี้คือ รากของเขาจะขึ้นมาเต็มถุงนะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะไป ขยายพันธุ์ต่อแล้วนะครับ คือต้นนี้ก็ มันกิ่งขึ้นมาเยอะนะครับ ผมก็เลยเลือกที่ตอนตอนนี้ผมก็จะเอามาตอนอีกนะฮะ เยอะมากนะครับ มันดกแล้วก็ มันเลี้ยงไม่ทันนะฮะ ดูกิ่งกิ่งนี้นะครับ ผมตอนไว้ ตอนไว้แต่ว่ามันก็ขึ้นมาเยอะครับ จน กิ่งหักละ เพราะต้นนี้ก็เป็น ต้นแม่มันก็ดกอยู่ครับตอนนี้ วันนี้คือนี่คือใช้กิ่งตอน กิ่งตอนทั้งหมดนะครับ ที่ผมเอามาตอน ก็ ผลลัพธ์ที่ได้ตอนนี้ก็เริ่มจะออกลูกนะครับ จะดกนะครับ สังเกตได้เลย สังเกตได้ว่าจะดก อันนี้ผมก็ตอนไว้นะฮะ พันธุ์ฮอลแลนด์ นี่ครับ อันนี้ก็ดกมากนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นพันธุ์ แขกหรือดำเนินผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ผมตัดไปปลูกแล้วครับตัวนี้ ดกมากครับ ต้นเตี้ยนะครับ เท่า ประมาณ เข่านะฮะจะเริ่มติดลูก แล้วจะมีเคล็ดลับนะครับ ในการ ทำให้ลูกดกอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือ การ ฝังตะปูเข้าไปนะครับ ในต้นหรือว่าการตอกลิ่มนะฮะ อันนี้ผมตอก ตอกลิ่มใส่ตัวผู้นะครับ นี่คือตอกลิ่มทะลุเลยนะครับ ใช้ไม้ตัวนี้ผมใช้ไม้ไผ่ ก็ติดลูกนะฮะ ตัวผู้ก็ติดลูก แต่มันก็ไม่ดกไม่ได้ผลเท่าที่ควร ทางที่ดีควรตัดทิ้งแล้วปลูกใหม่นะครับ นี่คือตอกลิ่มเข้าไป ตอกนานแล้วครับนี่จนแผลเริ่มปิดแล้ว แต่ต้นที่ดกๆนี่คือ อันนี้ก็ผมใช้ตะปูนะครับ ตอกเข้าไปนะฮะ ตอกเข้าไปตอนที่เขาเริ่มเริ่มติดดอก เริ่มออกดอกแล้วก็เริ่มตอก ตอกมาเรื่อยๆครับ ตอกสองสามสองสามเล่มละ ผมใช้เป็นตะปูตะปูสามหรือตะปูสี่ก็ได้นะครับใหญ่ๆหน่อย ตอกเข้าไปสักสามสี่เล่มนะครับ สังเกตได้เลยว่า จะดกมากครับจะมีตะปู ตอกเข้าไปนะฮะ ครับ ตอนนี้แผลมันก็จะเริ่มปิดเริ่มกินตะปูผมแล้ว แต่รู้สึกว่า ผมผมน่าจะตอกตั้งแต่มันเริ่มเป็นแรกๆนะครับ แล้วทีนี้ มันมันน่าจะมีตะปูฝังอยู่ในในต้นมันแล้วที่แผลมันปิดสนิทแล้ว ไม่เจอแล้วทีนี้ผมก็ พอลูกมันเริ่มห่าง มันไม่ค่อยติดแล้วก็ผมก็จะมาตอกเพิ่มเข้าอีกเพื่อเร่งให้มันติดลูกครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการตอกแล้วกันนะครับ ตอกลิ่มตอกตะปู จะเริ่มติด ผมใช้การตอกทุกต้นนะครับ ผมจะตอกลิ่มทะลุ ไปเลย จะทะลุ สังเกตจะดกแล้วก็ ให้ผลดีครับนี่ครับ อันนี้คือผมปลูกแบบ ไม่ได้ดูแลแบบเหมือนสวนจริงๆนะคือปลูกแบบพอเพียงจริง ๆ แบบ ปลูกเพื่อกินนะฮะไม่ได้ขายอะไรเป็นจริงเป็นจังนะครับ คือสวนเกษตรพอเพียงคือผสมผสานครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามผมคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการทำเกษตร และวิธีการเลี้ยง สัตว์ แล้วก็ อาหารต่างๆ เกี่ยวกับเกษตรพอเพียงนะครับ ตอนนี้ผมมาทำไว้หลายอย่างนะฮะเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ